กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมโพสต์ภาพพิธีกรด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ creator ทุกแขนงเลย ช่ององค์การบริหารส่วนตำบลสองคอน creator ทุกช่องนะคะ วันนี้ที่ท่านได้ให้เกียรติมาถ่ายทำนะคะ และก็ถ่ายทอดสดในช่วงนี้ด้วยนะคะ
รู้สึกว่าจะเห็น คุณหมิงสามพันโบกเหมือนเดิมนะครับ ทุกงานเลยนะครับไม่พลาดเข้าไปดูในช่อง YouTube ของท่านได้นะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่ถ่ายทอดสดบนเวทีนี้นะคะ ยอดวิวน่าจะได้สักประมาณหนึ่งล้านวิวขึ้นนะคะ ซึ่งไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ อนุญาตให้ทุกท่านได้ถ่าย ได้เลยก็โพสต์ได้เลยนะคะ
ถ่ายพิธีกรด้วยนะครับ สุดยอดนะครับลูกหลานของเรานะครับ
และขบวนปลาของเราก็เคลื่อนมาพ
โอ้โห
ร้อมๆกับการแสดงนะคะ
หลายตัวมากเลยนะครับ
ปลาปากบ้องของเราชอบเสียงเพลงค่ะหากเสียงเพลงไม่ขึ้นปลาก็จะไม่ขึ้นนะคะ
โอ้โห ปีนี้รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าปีก่อนนะครับคุณน้ำฝน
อลังการกว่าทุกปีนะคะ ในวันนี้เป็นงานที่จัดหนึ่งเดียวในโลกเลย ไม่มีที่ไหนจัดนะคะ
ครับผม
นอกจากบริเวณแคบที่สุดของแม่น้ำโขงปากบ้องของเรา
ครับ
ชะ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 ฮะ
โอ้โอ้
อายิ้มไว้ค่ะสาวงามของเฮา
วันนี้แต่งหน้ามาสู้แดดแล้วไม่ต้องกลัวมีอะไรนะครับไปที่บูธรพสตนะครับรู้สึกวิงวิงเวียนเวียน หรือจังใดกะ เข้าไปนะครับ
ชะชะชะ ชะชะ ไปแต่อยากล่ำน้ำเด็ก อัครนันท์บุญมานัทในอำเภอโพไซ ที่แท่นรับคำกล่าวรายงานบนเวทีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ และขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วม
นายอำเภอโพไซ กับผมนายอุทัยชยะพันโทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองคอน ในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ตักปลาลำน้ำโขงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นพนักงานจ้าง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูอาจารย์ พี่น้องประชาชนชาวตำบลสองคอนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับท่าน นายกอบตสองคอนท่านอุทัยชัยพันโทครับท่านสจ กิจสายใจท่านสาธารณสุขอำเภอ ท่านท้องถิ่นอำเภอ ท่านนายก อบตทุกแห่งนะครับท่านกำนันตำบลสองคอนครับท่านผู้ใหญ่บ้านในตำบลสองคอนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ตำบลสองคอนทุกแห่งท่านผอรพสต แล้วก็พี่น้อง ชาวตำบลสองคอนที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานที่ มีความมหัศจรรย์ยิ่งนะครับงานตักปลาลำน้ำโขงเท่าที่คุยกับท่านนายกน่าจะเป็นแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับ มาเห็นแล้วก็ประทับใจมากนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่แรกที่ผมมานะครับ เมื่อมาดำรงตำแหน่งในอำเภอโพไซนะครับยิ่งมาเจอวันนี้นะครับยิ่งประทับใจมากนะครับโดยเฉพาะขนาดผมนะครับเป็นในอำเภอโพไซเป็นคนพื้นที่นะครับรู้อยู่แล้วนะว่าตรงนี้นะครับมีความสวยงามอย่างไร นะครับแต่วันนี้นะครับที่เห็นนะครับงานของ พี่น้องตำบลสองคอนให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่านี้ให้คน ทั่วโลกได้รู้จักมากกว่านี้ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของท่านนายกอบตสองคอนของท่านนายกอบตทุกแห่งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลสองคอนแล้วก็ทุกตำบลในอำเภอโพไซนะครับ ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วนะครับปีหน้านะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดแล้วก็ทำให้ยิ่งใหญ่นะให้มีนักท่องเที่ยวต่อนะครับนำโดยท่านปลัดอบตสองคอนแล้วก็ ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางผอรพสตทางโรงเรียนทุกโรงเรียนท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลสองคอนก็ขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมทุกท่านขอให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยความเรียบร้อยนะครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานโครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นตักปลาลำน้ำโขงของอบตสองคอนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
การตักปลาบนเวทีท่านนายอำเภอจะตักตักปลาได้ไหมคะท่านแขกผู้มีเกียรติให้กำลังใจด้วยนะคะให้กำลังใจท่านประธานในพิธีของเราด้วยนะคะ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องพร้อมหรือยังอยากกินปลาไหมคะ
อยากกินปลาของท่านนายอำเภอไหมครับ
อยากระบอกค่ะ ท่านตักเลี้ยงเอา slow slow นะคะท่านขาช้าๆนะคะท่านขาถึงจะได้ปลานะคะตักเลยโอ้
ปลาโอ้โหไม่หล่นสักตัวเลยนะฮะ
เอา ปลาก็ได้หลายแท้เอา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 อีกค่ะเอาอีก
อ้าว ปลาเงินปลาทองนะครับโอ้โห
คือหลายแท้บนท่านอิมมาสั่นเอาอีก
เอาอีก
จีโทปลาพ่อแม่พี่น้องโอ้ยตกน้ำแน่กับมีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอนะคะและแขกผู้มีเกียรติของเราบนเวทีนะคะในช่วงนี้นะคะ
โอ้โหครับผม